สวัสดีครับทุกท่าน เมื่อลมหนาวพัดมา เราก็เดินทางมาถึงเดือนสุดท้ายของปี ธันวาคม พุทธศักราช 2568 กันแล้วนะครับ และในวันนี้เราจะมาเปิดดวงชะตาของผู้ที่ได้ชื่อว่า มารดาแห่งจักรราศี ผู้มีความอ่อนโยนและแปรปรวนดั่งเกลียวคลื่น นั่นคือท่านที่เกิดในราศีกรกฎ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มิถุนายน ถึง 23 กรกฎาคมครับ ชาวราศีกรกฎครับ เดือนนี้ท่านต้องเตรียมทิชชู่ และกระเป๋าสตางค์ไว้ให้พร้อม เพราะตามคำทำนายระบุว่า ดาวประจำตัวของท่าน คือดวงจันทร์ ซึ่งเป็นดาวแห่งอารมณ์กำลังโคจรด้วยความเร็วสูง ผ่านทั้งเรือนดีและเรือนร้ายสลับกันไปมา เดือนธันวาคมนี้ ชีวิตของท่านจะเป็นเหมือนละครซีรีส์เกาหลี มีทั้งฉากซึ้งน้ำตาแตก ฉากกุ๊กกิ๊กหวานแหวว และฉากระเบิดอารมณ์ใส่คนรอบข้าง พลังธาตุน้ำในตัวท่านจะทำงานรุนแรง เซนส์จะแรงมาก ใครโกหก หรือใครคิดไม่ซื่อ ท่านจะจับได้ด้วยสัญชาตญาณทันที ภาพรวมของดวงชะตาในเดือนนี้ ผมขอนิยามสั้นๆว่า พายุอารมณ์พัดพาโชค แต่ระวังน้ำตาตกในครับ ในเดือนนี้ ชาวกรกฎจะรู้สึกเปราะบางเป็นพิเศษ คำพูดคนอื่นแค่นิดเดียว อาจทำให้ท่านเก็บไปคิดน้อยใจได้เป็นวันๆ แต่ในความดราม่านั้นมีความโชคดีซ่อนอยู่ครับ ความอ่อนไหวของท่านจะนำพาให้ผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดู เวลาท่านทำหน้าเศร้า หรือเล่าปัญหาให้ใครฟัง จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือแบบทันท่วงที เรียกว่า น้ำตาเรียกร้องความสนใจได้ผลชะงัดเลยล่ะครับเดือนนี้ มาเจาะลึกกันที่เรื่อง การงานและภาระหน้าที่ ตามคำทำนาย เดือนธันวาคมนี้ งานของชาวกรกฎคือเดอะแบกของแผนก ท่านมักจะเป็นคนขี้เกรงใจ ปฏิเสธคนไม่เป็น เดือนนี้งานกองโตจากเพื่อนร่วมงานที่ลาพักร้อน หรือลางานจะถูกโยนมาที่โต๊ะท่าน ท่านจะต้องรับบทแม่บ้าน คอยตามเช็ดตามล้างงานที่คนอื่นทำพลาดไว้ แต่ข่าวดีคือ งานที่เกี่ยวกับการบริการ อาหาร ที่พัก หรือดูแลเด็กและผู้สูงอายุจะรุ่งโรจน์มาก ลูกค้าจะติดใจในการบริการที่ใส่ใจรายละเอียดของท่าน ยอดขายจะพุ่งกระจูด คำเตือน ระวังเรื่องดราม่าในออฟฟิศ อย่าเผลอไปร่วมวงนินทากับใคร เพราะคำพูดของท่านจะถูกบิดเบือนและนำไปขยายความต่อ จนกลายเป็นหอกกลับมาทิ่มแทงตัวเอง นิ่งไว้ดีที่สุดครับ ต่อกันที่เรื่องการเงินและโชคลาภ ดวงการเงินของชาวกรกฎในเดือนนี้ บอกเลยว่าเป็นสายเปย์ที่แท้ทรู รายรับเข้ามาคล่องมือครับ แต่รายจ่ายส่วนใหญ่จะหมดไปกับบ้านและครอบครัว ท่านจะมีความรู้สึกอยากแต่งบ้านใหม่ อยากซื้อเฟอร์นิเจอร์ หรือซ่อมแซมจุดที่ชำรุดรับปีใหม่ รวมไปถึงการซื้อของกินของใช้ตุนไว้ เหมือนกลัวน้ำท่วมโลก มันคือความสุขของท่านครับ จ่ายไปเถอะ ถ้าไม่เดือดร้อน แต่อย่าให้ใครยืมเงินเด็ดขาด เพราะนอกจากจะไม่ได้คืนแล้ว ยังจะเสียเพื่อนด้วย สำหรับเรื่องโชคลาภเดือนนี้ชาวกรกฎมีเกณฑ์ถูกหวยรวยเบอร์ โชคลาภของท่านมาจากน้ำและความฝัน ให้ลองซื้อเลขจากเลขที่บ้านริมน้ำหรือถ้าฝันเห็นพญานาค หรือคนแก่มาบอกเลข ให้รีบจดไว้เลยครับ เซนส์ท่านแรงมาก ลองเสี่ยงดูสักใบสองใบ มีโอกาสได้โชคดีรับปีใหม่ครับ เรื่องของหัวใจ ความรัก ความรักของชาวกรกฎเดือนนี้บอกเลยว่ายิ่งกว่านิยาย คนมีคู่ท่านจะเรียกร้องความสนใจเก่งมาก อยากให้แฟนมารอรับรอส่ง อยากให้แฟนพูดคำหวานๆ ถ้าแฟนท่านรู้ใจก็ดีไป แต่ถ้าแฟนท่านเป็นคนทื่อๆ งานนี้มีงอนกันบ้านแตก คำแนะนำคือ อย่าขุดเรื่องเก่ามาทะเลาะครับ ชาวกรกฎมีความจำดีเลิศจำได้หมดว่าแฟนเคยทำผิดอะไรเมื่อ10 ปีก่อน ปล่อยวางอดีตแล้วทำปัจจุบันให้หวานชื่นดีกว่า ส่วนคนโสด เดือนนี้มีเกณฑ์ลมพัดหวน หรือรักต่างวัย คนรักเก่าที่เคยทิ้งท่านไป อาจจะทักไลน์มา สวัสดีปีใหม่ หรือขอคืนดี หรือท่านอาจไปสะดุดรักกับคนที่ดูเป็นผู้ใหญ่ อบอุ่น เหมือนพ่อเหมือนแม่ เขาคนนี้จะเข้ามาดูแล take care ท่านดีมาก จนท่านใจอ่อนระทวย แต่เช็คสถานะเขาให้ดีก่อนนะครับ ว่าโสดจริงหรือเปล่า เดี๋ยวจะกลายเป็นมือที่สามโดยไม่รู้ตัว สิ่งที่ต้องระวังเป็นพิเศษ สุขภาพและเคราะห์กรรม ตามหลักโหราศาสตร์ ราศีกรกฎครองอวัยวะคือ หน้าอก เต้านม และกระเพาะอาหาร เดือนธันวาคมนี้ โรคยอดฮิตที่จะถามหาคือ กรดไหลย้อน และโรคกระเพาะ เนื่องจากการกินดึก กินจุกจิก และความเครียดลงกระเพาะ ใครที่ชอบกินของหมักดอง หรือของรสจัดเพลาๆลงบ้างนะครับ ส่วนสุภาพสตรีให้หมั่นตรวจเช็ค คลำหาก้อนเนื้อบริเวณหน้าอกบ้าง กันไว้ดีกว่าแก้ครับ ในมุมของเคราะห์กรรมและสิ่งลี้ลับ เดือนนี้ ระวังเรื่องสัญญาข้ามภพ ใครที่เคยไปสัญญากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ริมแม่น้ำหรือเคยบนบานศาลกล่าวไว้แล้วลืม ท่านจะรู้สึกหนักบา ปวดหลัง หรือฝันร้ายซ้ำๆ วิธีแก้คือ ให้ท่านไปทำบุญปล่อยปลา หรือสัตว์น้ำที่กำลังจะถูกฆ่า โดยในจำนวนตามกำลังศรัทธา แล้วกรวดน้ำอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรทางน้ำจะช่วยให้ชีวิตเบาสบายอย่างน่าอัศจรรย์ครับ แนวทางเสริมดวงชะตาเพื่อชีวิตที่ร่มเย็นเป็นสุข เพื่อให้ชาวราศีกรกฎก้าวผ่านเดือนแห่งอารมณ์นี้ไปได้อย่างสวยงาม ตามหลักโหราศาสตร์มีคำแนะนำดังนี้ครับ การไหว้พระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แนะนำให้ไปกราบสักการะเจ้าแม่กวนอิม หรือพระโพธิสัตว์ที่มีความเมตตาสูง ท่านจะช่วยประทานความสงบสุขทางใจ และปัดเป่าความว้าวุ่น การทำบุญ เดือนนี้เน้นการทำบุญกับแม่ชี เด็กกำพร้า หรือบ้านพักคนชรา การให้ความอบอุ่นแก่ผู้ที่ขาดแคลน จะช่วยเสริมพลังดาวจันทร์ให้ส่องสว่าง นำพาความเมตตามาสู่ตัวท่าน สีมงคล สีที่ถูกโฉลก เสริมเสน่ห์และความโชคดีคือ สีขาวมุก สีครีม และสีเงิน ใส่แล้วดูสะอาดตา ผู้ใหญ่รักใคร่ ข้อควรระวัง ให้หลีกเลี่ยงสีดำสนิท หรือสีแดงเลือดนก ในวันเจรจา เพราะเป็นสีที่ตัดทอนพลังธาตุน้ำ อาจทำให้ท่านดูแข็งกระด้าง และมีปัญหาขัดแย้งได้ ท่านผู้ฟังชาวราศีกรกฎทุกท่านครับ ดวงชะตาของท่านคือดวงของผู้ให้และผู้ดูแล เดือนธันวาคมนี้ แม้อารมณ์จะแปรปรวนเหมือนคลื่นทะเล แต่ขอให้จำไว้ว่า หลังพายุผ่านไป ทะเลจะสวยงามที่สุดเสมอ ใช้ความอ่อนโยนของท่าน ชนะใจคนรอบข้าง และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมดูแลหัวใจของตัวเองให้ดีเหมือนที่ดูแลคนอื่น ขอให้ชาวราศีกรกฎทุกท่าน มีความสุขกับครอบครัวที่อบอุ่น มีเงินตุงกระเป๋า และมีรอยยิ้มรับปีใหม่ครับ สำหรับวันนี้ขอให้บุญรักษา เทวดาคุ้มครอง สวัสดีครับ